ตอนนี้กำลังทำความสะอาดเห็ดครับผม มาต้มเอาน้ำดำมันออกครับผม หลังจากล้างเห็ด เฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้หยิ่งเอ๋ลงครัวอีกแล้วครับผม สิมาแกงเห็ดผึ้งหวานครับผม เห็ดผึ้งบุ้ง ติดตามชมต่อไปครับผม ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องเตรียมหยังอยู่ครับ ตั้งหม้อเลยครับผม ต้มน้ำไปทาครับผม ตะไคร้ครับ พริกแกงเฮาครับผม ใส่ลงไปเลยครับ เห็ดที่เฮาต้มไว้ครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ใบขามครับผม บ่อ่อนหรอกครับผม เจียบอ่อนเจียบแก่ <laughs> มาปรุงกันครับ ผงนัว หนึ่งช้อน คือบ่เทจั่วก่อน น้ำปลาร้าครับผม หนึ่งทัพพี อีกวะ สองทัพพีครับผม
โอเค เรียบร้อย ส่ำนี้ล่ะ
ผักอีตู่ลาวครับผม ขาดบ่ได้ครับผม โคเล่โคเล่ครับผม ให้ผักมันยุบครับ
โอเค เรียบร้อย ส่ำนี้ล่ะ เสร็จสิ้น
เดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม หอมห่วยๆ เลยครับผม แซ่บๆ คำน้อยๆ ละ มาครับผม กินด้วยกันครับ ขออนุญาตเป่าก่อนนะครับผม เข้มข้นครับผม ครับผม สุดยอดครับผม คักขนาด